หลอกสลาก่อน อ่ามัดขาก่อนเด้ออ่าตามด้วย อ่า มัดขาตะกันอ้าวสามแขกต้องสามแขกหรือหาร้อย คุณครูอ่าเพิ่นวามาคืนนี่เนาะ อ่าถ้าใดผู้ใดจอง อ่ากมานะครับเอาเงินใส่บาทให้เพิ่น ครับมันก็จะขังอ่า ครับมันจะได้ขังอ่า ครับร่ำรวย อ่าครับ สำหรับกรรมการนะครับที่มีปัจจัยมาเนาะเออ อันนี้บ้านชัยเจริญนะครับสายกรุงเทพนะครับ บ้านชัยเจริญ สามหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบบาทนะครับอันนี้ยอดที่เป็นจดมาให้ผม สำหรับบ้านใดที่ยอดแล้วกล่าวมาให้ผมนะครับผมจะได้ประชาสัมพันธ์ เพื่อให้พี่น้องได้รับทราบ หลังจากกรรมการเพิ่นร่วมยอดเสร็จแล้วจะประกาศยอดร่วมอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ จะประกาศยอดร่วมให้พี่น้องทราบอีกที่หนึ่ง สำหรับพี่น้องสายใดสายใดก็เอายอดมาให้ผมนะครับกับขอขอบคุณขอบคุณ นะครับพี่น้องบ้านชัยเจริญนะครับสามหมื่นแปดพัน หกร้อยสามสิบบาทนะครับเนาะ โดยการ อันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับสำหรับเขาหอลงท่านนะครับพี่น้องแวะ ไปเอาได้นะครับ ทางด้าน เต็นนะครับโรงทาน เนาะ สำหรับกรรมการนะครับมาเช็คยอดร่วมนะครับ แต่ละสายแต่ละหมู่บ้านนะครับถ้า เช็คแล้วก็เอายอดมาให้ผมนะครับผมจะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ ผมกับว่ามีอย่างอื่นอย่างใดนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆหมู่บ้านนะครับที่เดินทางมานะครับ ทางผมนะครับกรรมการหมู่บ้าน แม่กระทั่งนะครับเจ้าอธิการเฉลียวนะครับเจ้าอาวาสท่านก็เคยว่าประจำ นะครับ อันนี้นะครับอาจารย์สุริอาจารย์ปัจจนีชัยชนะวงศ์นะครับพร้อมครอบครัวนะครับจำนวนนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ยอดนะครับยังบ่เป็นทางการนะครับคณะกรรมการต้องร่วมยอดอีกที่หนึ่งนะครับเนาะอันนี้ยอดที่เพิ่นเช็คนะครับเพิ่นนำมาให้ผมประชาสัมพันธ์ นะครับอาจารย์สุรินทร์อาจารย์พจนีชัยชนะวงศ์พร้อมครอบครัวนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ สำหรับนิสัยใดก็อยากให้ผมประชาสัมพันธ์ตอนนี้นะครับซึ่งยอดยังไม่เป็นทางการนะครับ กับอ่าว่าเป็นอย่าง ขอบคุณครับขอบคุณอ่า อ่าครับอ่าถวายก่อนบอกอ่าถวายกับเขามาเนาะ ครับ ครับอ่ารอรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมว่าเข้าว่าถวายนะครับต้องถวายก่อนเพราะว่ามาที่หลังเนาะว่าเป็นอย่างแป๊บเดียวนะครับ
ถ่ายนี่ผมถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหมเข้าไปนะผม
ถวายอาจารย์ นะครับซึ่งเจ้าอัยการเฉลียวนะครับจีขับปัญโยนะครับท่านก็ว่าอยู่ประจำนะครับว่าปีนี้ มันเป็นโควิดนะครับ โยมคงสิบ่มาหลายครับ อาจารย์ก็บ่นึกบ่ฝัน นะครับผมเองนะครับในฐานะวิทยาวัฒกรวัดก็บ่นึกบ่ฝันว่าสิหลายขนาดนี้นะครับสำหรับพี่น้องนะครับเนาะ
ไปแล้ว
อ่าสำหรับผู้ใดสิเอาอ่ามาบูชา
ไปไปไปเอาคนเอาคืนเอาอูดเอาอูดเลยเอาอูดเลย
ได้ลงอาจารย์
เอาตังเอาจับท้ายนะเร็วเร็วเร็วเอาฟ้าท้ายนะฟ้า ลงแล้วนะ
อ่ากรรมการก็ถือได้กันครับอย่างกรรมการ
ถ่ายถ่ายอย่างนี้นั่นนะ
เอาเลยบ่เนี่ย
ปากมันตั้งยังวะ
อย่างนี้เลย
ออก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 
รู้
เออ
ก็ เดินทางมาถึงกับ
กดนี่นี่
ใจเย็นสักครู่
รู้เหรอวะ
ลงอยู่ มันแปลวอีหลีดีเลยนะ <laughs> ใจเขาไอ้เหี้ย
ปากลุงอ่ะนะ
ฮะ
มันทิ่มปากลุงเลยหรอ
เดี๋ยว
เออมึงเนี่ยน่ะ
ใส่วะ
อ่าตอนนี้ลงทางเข้ากับยังแก่เขาเขาอยู่เนาะพี่น้องยังบ่ทันได้ไปรับได้
ปากลุงค่ะ
ปากอยู่ถึงมันดับลงมาหรอ
จับดูจับดูครับใส่แมสก่อนคนหลายคน
เอา
นี่นี่เด้อ นั่นละได้การเลยถือไปบัด
บอกว่าถือเอากูไปทิ้ง
ฮะ แก้วให้นัง
เอาถือ
เอาจู้มึงเข้าใจแบบเอาคืนหรือจู้ปะออก
บัว พี่นายบอกแกออกเลยเอา
ออกออก
ออกแล้วออกแล้วออกเลย
เอามาใส่นี่
ยัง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 
อ่ะ สำหรับ ไป ครับ อาจารย์ครับให้ให้พี่น้องก่อนครับให้พี่น้องก่อนถ้ายกก็ยากนี่ <laughs> ว่าจะได้ปัจจัยมือนี้ <laughs> เออพอได้ปัจจัยหลายๆมือนี้ถ้ายกอิ่มเลยแหละครับผมว่า
แมนยูอยู่ฝ่าได้ตังค์เลย
เออครับครับขอบคุณครับอ่า
เดี๋ยวบดไหมวะ
โอ้ยัง
ครับครับ ครับเออ
แล้วอันด้วยนั่นเอาซ้อมๆนะ
ผมก็ไม่นึกว่าฝันอาจารย์แล้วบอกว่าประจำตั้งแต่เริ่มพระเยซูเด้อว่าซั่น
ไปแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้ว
หน่วยนั่นซ่อมเถอะ
ปีนี้ก็ที่เนาคนบ่หลายดอกว่าซั่นเออ
หน่วยนั่นซ่อมเถอะ
ฮะ
หน่วยนั่นซ่อมเถอะ
บ่หลายก็
ว่างันนะ
บ่หลายก็ขอให้ได้ปัจจัยหลายเนาะอาจารย์
หน่วยนั่นซ่อม
มันเอาปากขึ้นฟ้า
อาจารย์ท่านก็ไม่นึกว่าฝันว่าสิมาพันนี้
แม้แต่ที่ปากยิ้วเกินแล้วเอาปากขึ้นฟ้า
เนาะ
โอ้ยบัดขึ้นได้นี่
ขอขอบคุณขอบคุณเนาะอาจารย์เนาะครับเออ
ไปแล้วเอ
สำหรับผม้ก็
ยเอ้าหาย
เอ่ออยู่นี่
โคมเสีย
หลายปีปีรับมาแล้วนะครับเป็นวิทยาวัจกรวัดดูแล
วน
ได้รับรายจ่าย
ออกไม่ได้
โอ้ย
ของวัดให้อาจารย์นะครับ
หลังคาวัด
โอ้
นะครับ ต่อมาต่อมาครับท่านประธานท่านยกเพิ่นก็ว่าเพิ่นแก่เพิ่นเฒ่า
ไปไปได้อยู่ไปได้อยู่
เพิ่น
เฮ้
ท่าน
ย
ผมก็ว่าถวายทานแทนเฮาเด้อที่สวนเด้อว่าซั่นเฮาสินั่งเป็นขอบคุณดอกแล้วว่า
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เออ
เรื่อยๆอ่ะ
รับได้ทุก
เรื่อยๆอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
อย่างนะครับ
ขอมันเบา
รับได้ทุกอย่างในในทางวัดนะครับ
ลงละ
ยัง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 
เป็นไวยาวัจกรวัดนะครับวัดของเฮาก็มาสิบกว่าปีแล้วล่ะนะครับเนาะ
บ่ลงดอก เดี๋ยวตั้งแล้วเนี่ย ขึ้นแล้วนั่น
ไปแล้ว
มาสิบกว่าปีแล้ว เออ
เอาหน่วยนั่นน่ะ
ตกแล้วผมล้มอ่ะตกแล้ว
หน่วยนั่นยังไงอ่ะ
ต่อจากตั้งแต่นะครับ
ฮะ
ผมล้มตกแล้ว
เจ้าอาวาส
ต่างต่างพันใส่
คนก่อนๆนะครับสองสามไหว้แล้ว
ฮะ
บ่ได้ใส่ใส่
เทสก่อนเด้อ
เออจนมาถึงท่านอาจารย์นี่แหละเนาะ
แต่ซอง ขึ้นแล้ว
ว่าท่านอาจารย์เฉลียวนี่แหละนะครับ ผมก็ว่าโอ้ยผมเศร้าสักเพียงอาจารย์แล้วบ่ว่าสั่นเจ้าเศร้าบ่ได้หรอก
ขึ้นแล้ว
<laughs> เจ้าเป็นใบยาผู้อื่นแล้วข่อยมาเจ้าอยู่บ่เป็นเดียวสั่นละว่าเออก็อยากพัก
เออเออหมด
สี่สิบบาทสี่สิบบาท ใส่แต่คนหลายใส่สี่สิบบาทมันจะคุ้มหรือ อย่าปากดีอยู่ซื้อ
ค่าโทรศัพท์โตโต้กับบ่พอ
เขาจะด่าพ่อมันจะหัก
เขาก็อีฉีกนี่คือเก่าความฉลาดของคนเนาะ
อีกนัดอีกหลายๆโดนๆ มึงจุ่มเข้าไปอีกนัดบ่ต้องยามันนั่นหรอกจุ่มเข้าไปอีกมันได้
มุดลงโลด
เออ บ่ต้องยามันใหม่หรอก
ใหม่อย่าง
ใช่ใช่ไหม ข่อยได้ยาแล้วไปน้ำไฟ
ใครคนดังอ่ะ ที่มันมึงเห็นโคมปะ มึงเห็นปะ
บ่ ตาแตก
กระดาษนั่นเห็นแต่กระดาษ
มันวะเห็นแต่กระดาษมันวะ
ขาดได้ละหูตาแตกแต่ละ แตกข้างใด นี่นาง
ไม่ได้
ไปดูแห้งบ่
เงินละค่ะ มีผมนอนจะเอาไปไปปล่อยอยู่บ้านน่ะ
ดึงหรอก
พักก่อนมันดึงแล้วก่อนเนี่ย
มันพูดไง
ฮะ
พักกันนั่นให้อีกเนี่ยเครื่อง
ดึงพักแล้วตอนเนี่ย
อย่างอย่างทั้งนั้นมีทั้งนั้นคนรอนั่น
หลวงพี่พอแล้วมันไปแล้วเนี่ย
โอ้ยไปแล้วละดื้อแล้ว
ไปแล้วเนี่ย
ไม่ต้องใส่หรอกพอแล้ว ไฟกับลูก
ปล่อยบ่หลวงพี่ ปล่อยวะ
หนึ่งตัวนี้ไว้แม่หนึ่งตัวนี้ไว้แม่เดี๋ยว
ควันมันออกคืนแล้ว
อุ่นให้มันตึงๆกว่านี้อีก
ไปรถตึงแล้วละ
ควันควันมันออกแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
ให้มันอยู่มาทางนี้ก่อนอย่าเฝ้า
ไป
ไปเลย ไปแล้ว
เออท่วงได้
นักไว้นักนักไว้
หนักอยู่
บ่เหลือไปแล้ว
อ้าวบอกดีว่ะ
เอาไปหาน้องเว้ย
พอดีพอดี
ก็ดีละ
เอ้ยแม่นบ่ล่ะ
แย่ แย่
คือเก่า เอาเบิ่งมันเอาควันออก
ได้ก็ออกตัว มาลงอยู่เขา นั่นไปแล้วเห็นว่าเลยลงแล้วมัน ไปมันสิลงที่หอเขาน้ำที่เจ้านั่นตั้งแล้วมันไปแล้วมันเนี่ย ตั้งตัวได้แล้ว
แปดเหลี่ยม
ถ่ายวิดีโอ
แปดเหลี่ยมเหรอ
ไปแล้วไปอยู่แล้วตั้งตัวแล้วไปแล้วรีบแล้วมัน ห่อเขาน้ำ
โค้งป่าด้วยเนี่ยโค้งป่าด้วยเนี่ย
มันก็จะตั้งตัวแล้ว
ถ้ามือพวงไรบ่ขึ้น
ว้าวไม่น่าห่วงน่ะนะ
เอา
เดี๋ยวไปแข่ง
คุณอ่ะไฟคุณอ่ะ
ขี่บอกเลย
เฮ้ยของเขาอยู่ไหนวะ โยนใส่เลย
อย่าเสริม
ที่มันหักพี่
กลับมาพอดีละ
ไม่ได้หรอก
มันตามลามมาพวกกัน อย่าเสริมเขาภาษาปีหา
หมาตื่นมาตื่นหมาตื่น
เออ
เงาเงาได้วะ
ปอด
แม่นไปทางไหนล่ะโอ้โห โอ้ขึ้นสูงเลยบ้านนี่สี่กล้องตั้ง
ถ่ายคลิปหรือ โอ้คือบ่บอกก่อนวะ
เอ้ยมึงมาถ่ายกูเนาะ
อย่าเสริมเรียนน้ำรถ
มึงมาถ่ายกูเนาะมันอยู่ไหนวะเอานี่นี่
กูก็ว่าอยู่เป็นขาด
ถ่ายตรงๆเออน่ะ
พลาดแล้วพลาดอย่างเรียน
พลาดถ่ายคลิป
ไม่ได้ถ่ายคลิป
ก็นี่นี่ ก็หมดนี่นี่หมด
โอ้กล้องกล้องโคตรโก้อะบ่โฟกัสอ่ะ
เออ อย่างแต่มันน่ะมึงมึงฟงอ่ะมึงกวนฟงอ่ะลูก มันกวนฟงไป
เออมันถือคุณ
ยังนิ่งเลยว่ะ
เฮ้ยไปคุ้มเอาอีก
ไปไปไปคุ้มไปไปที่ไหน
ไปคุ้มเอาอีกหมักแมงมึงอ่ะไปคุ้มเอานานนี่ มึงมาคุ้มอ่ะ
แหงน้ำหัวรถ
ไปคุ้มเอา
มันก็ด่าเขานี่นะอยากแปดเหลี่ยม
ตกตอนใดครับ
อยากแปดเหลี่ยมเนี่ย
เนี่ยยังยังอีก
มันเหลี่ยมบ่ตรงกันเนาะ ผมลืมเบิ่งเนาะ
เงาเงาเลยว่ะเสร็จละพุ่น
คุณนี่
เฮ้ยเบียร์มาถ่ายดิ
ไปนิ่ง
ถ่ายเอาเลย
พอไปเอา พอยัง
เรื่อยๆท้ายยังพุ่นอ่ะ
แค่ลูกเต่าร้อยได้
ที่พุ่นอ่ะ
โอ้เบิ่งมันขึ้นไปโอ้ดื่มดีแต่ว่า
ไปแล้วอีเงี้ยนี่แหละเขาขี้ฟ้าอยู่ตรงนั้น
เออเนี่ยเขาจีฟ้าก้อนนี่แหละก้อนไหลอยู่นี่
ดูพี่เบิ่งตรงนี้
เอ้ยดื่มยาวเลยว่ะ
ครับไปแล้วครับจรวด
ว้ายไปเขาไปเขาไปบ่กินเที่ยงมานี่ได้ล่ะ เขาจีฟ้าก้อนนี่แหละเนี่ย
อันนั้นมันลูกใหญ่พุ่นเนาะธรรมดาเนาะ
อันนั้นน่ะ
พอดีละเนาะ
มันแต่มันส่งอยากเบามันเก่ง
เออมันยัง
แต่นี่มันแต่นี่มันได้ส่วนมันเลย
นี่มันมีพวงมาลัย
กูยังเลี้ยวอ่ะ
แมน ปวดแขน
บาทนี่พุ่นอ่ะ
กลับขึ้นแล้วกลับขึ้นแล้ว
แมน
ซัดแล้วครับจังหวะนี้
นิ่ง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 
แหมแม่มันจะหวานเด้สั่นละครับมาสั่นว่า
ท้ายไปท้ายไปซูมซูมซูม
อัดแล้วครับ
เขาสีฟ้าเนาะบาทนี่
อัดแล้ว
เฮ้ยมามามา
ของ
โอ้โหมันสูงครับปวดเนี่ยซ้ำนี่พอดีพอดีพอดี
แต่เมื่อวานนี่แต่เมื่อเช้านี่เขา
อ๋อแม่งดื่มขึ้นดื่มขึ้นเลย
สีฟ้ามันทำ
ไปแล้วครับ
ดื่มขึ้น
สูงเสียขี้ฟ้านี่ได้ถึงเห็นไหม
เฮ้ยมือนั่นโทรมายังวะ
ยังยังพันตกยังพันตกบ่ตก
ฮะ
พันตกดอกแต่คมไฟหนูพี่ตกแล้วล่ะ
ตกใส่วะไม่ดีวะขนาดใส่ตังบ่คมไป
แม่มาหมู่ข้าวเจ้าบ้านเข้ามากินของเจ้าบ้าน มาเข้ามากินของเขา มาเข้า ใช่นี่นี่มึงอ่ะหมดแม่น
เดี๋ยว รอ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 จุดนั้นไม่ได้
รอรอรอที่นัดดึก
มันมันใส่อันนี่ยัง
มักมักกันนี่ไหมคนดำบ่ดำจนเลยเนี่ยผมแม่เบิ่งว่า
ไผ่ไผ่ไผ่เฮ้ย โอ้
จนติดจนคนดำจนติดมือเนาะ
ไอ้ด่าโค้งมา
แล้วครับไปอยู่คอเอาสีฟ้าแล้ว
สนับสนุนโดยสบู่ตานก สนับสนุนโดยสบู่
เธอบอกไปอีก
ตายก่อน
สบู่ได้
ตานกยังก่อน
นกกดปูด
สนับสนุนโดยสบู่ตานกกดปูดนะครับ
ไปไปถือไปถือไป
เครื่องนึงอีกเครื่องนึง
เพราะว่าถือไปปวดแขนวะ เบียร์ปวดแขนเหรอ
นี่ก็สบู่
นะเดี๋ยวพอ
ก็ไม่รู้
ขอถ่ายคลิป
ปวดแขนเหรอ
แม่นหยุดเลย